มาดูสยาม ตัวนี้เป็นเครื่อง RT 100นะครับ RT 100 RT 100 RT 100ล้อเล็กนะครับใครหาล้อเล็กดู หารถไถเดินตามนะครับ ตัวนี้สภาพ โดยรวม ใช้งานกันอยู่4เกียร์นะครับ เดินหน้า3ถอยหลัง1นี่ ตัวนี้นะครับเปิดไว้อยู่ที่ราคา 39,000 นะครับ 39,000 39,000 สนใจยังไงก็โทรสอบถามได้นะครับเบอร์โทรใต้คลิป ที่ตั้งนี้จะอยู่ที่บ้านสร้างก่อตำบลสร้างก่ออำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ใครที่ หารถใช้งาน แบบเดินตามนะครับ เนี่ยสภาพเครื่องก็ประมาณนี้ใช้ได้อยู่ เดิมๆมาใหม่ๆสยาม คูโบต้า RT 110ใครหาตัวนี้อยู่ชมอยู่ก็ สอบถามได้นะครับ คันเกียร์นะฮะ โอเคขอบคุณที่รับชมติดตามครับ โอเคครับ